สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน random นะครับ สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีและทุกเพศเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานการ random ในหัวข้อใจลึกๆตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะครับ เป็นพลังงานของคำอธิษฐานขอพรกับไพ่ หมอโต๊ดจะเปิดพื้นพลังงานของดวงชะตาของคุณก่อนนะแล้วก็จะเปิดพื้นดวงชะตาของเขาว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะครับ เป็น ขอดูพลังงานของตัวตนของคุณก่อนนะครับ ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะครับ เป็นพลังงานของการที่ มีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานความอึดอัดความกดดันความไม่ได้ดั่งใจ หรือการที่มีกำแพงในความรู้สึกของคุณก็ได้ หรือมีคนที่ทิ้งให้เราอ้างว้าง ทิ้งให้เราเหน็บหนาวในความรู้สึกนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรักความมีเสน่ห์ในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ถ้ามีพลังงานของไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ย เป็นพลังงานของชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ เป็นพลังงานการแอบสืบแอบส่อง แอบมอง หรือการที่คุณอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ ไปส่องเขาก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของการแอบสืบแอบส่องอยู่นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Death จบเลิกราพ่อไม้แม่ไม้นะ มีพลังงานของ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา ถ้วยใบนี้เราจะมอบให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่า คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้วดูแลใครแล้ว คุณดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เป็นพลังงานการที่เราเอาใจใส่เขาในทุกๆอย่างแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเหมือนการที่เรา ผิดหวังกับคนคนหนึ่งก็ได้ The Lover เนี่ยเป็นพลังงานการที่เป็นมือที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้เราต้องจบกันออกมาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ King ถ้วย เราเคยเป็นคู่กัน เราเคยเป็นคนที่ห่วงใย เราเคยเป็นคนที่เคยเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แต่มีพลังงานของ5ถ้วย มีคนที่ทำให้ถ้วยของเราพัง ความรู้สึกของเราเสียใจกับความรู้สึกต่างๆของเรานะครับ เป็นพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอังคารก็ได้ การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานของ Strength ความเข้มแข็งชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่พลังงานของการที่เราเข้มแข็งในความรู้สึกในตัวตนของเรานะ เป็นการปกป้องในตัวของเราเองนะครับ 5 ดาบการเลิกลา การหย่าร้างมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วก็ได้ เป็นฝ่ายคุณอาจที่จะยอมนะกับความรู้สึก เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีความไม่เข้าใจทัศนคติที่ไม่ตรงกัน ความไม่ได้เข้าใจในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ3ถ้วยเป็นไพ่พลังงานคนที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ซึ่งกันและกันก็ได้ ความไม่ได้เติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับช่วงนี้ของคุณอาจที่จะมีพลังงานการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมาเอาใจใส่ตัวของตัวเอง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ตัวของเราเองเป็นความเข้มแข็งแข็งแกร่งในตัวของเรา เราเป็นคนที่ดูแลตัวเอง ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณ มีพลังงานของดาบเนี่ยเป็นพลังงานความขัดแย้ง กับสิ่งที่ผ่านมา The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกต่างๆที่มันผิดหวังกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเราก็ได้ ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจในความรู้สึก มีคนอาจที่จะมีพลังงานการที่เราเคยเอาใจใส่ และการดูแลซึ่งกันและกัน เป็นเดทเนี่ยเป็นพลังงานของชาวพฤศจิก ลัคนาพฤศจิก เป็นพลังงานของดวงที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความผิดหวัง ความพลัดพราก ทุกคนต้องเผชิญกับความผิดหวัง บางทีเราอาจที่จะพบเจอกับความสุข ความสมหวัง บางทีบางสิ่งบางอย่างก็มีสิ่งที่ผิดหวังในความรู้สึกของเราก็ได้นะครับขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะครับ ว่าใจลึกๆตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ ขอดูพลังงานตัวตนของเขาหน่อยนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความเจ้าชู้ ความเอาแต่ใจในตัวของเขาก็ได้นะครับ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสำหรับในความรู้สึกของเขาก็ได้นะ หรือมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ หรือการกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของเขาเขาอาจที่จะ มีการที่ไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึก หรือการที่ตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของไพ่คู่ เขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเติมเต็มให้กับเขา คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยห่วงใยเขาก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ6ถ้วย คนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากย้อนวันเวลาให้กลับมาเหมือนเดิม การกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดีกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles ราชินีแห่งความมั่นคง ราชินีแห่งความ มุ่งหวังนะ เป็นพลังงานของคนที่เคยดูแล เคยเอาใจใส่ เคย support เขาก็ได้ กับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยดูแลเขาทางด้านการเงินก็ได้นะ คอยช่วยเหลือกัน คอยเกื้อกูลเกื้อหนุนกัน หรือในความคิดตอนเนี้ยเขาอาจที่จะขาดคนที่เคยดูแลและคอยห่วงใยเขาดีที่สุด ขาดสิ่งที่ เขาทำพลาดไป ทำผิดไปก็ได้นะ เป็นพลังงานของ The World ไพ่ Major ใบสุดท้าย เป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆของเขา โลกใบใหม่ของเขา ไม่มีใครที่ดูแลและห่วงใยเขาได้ดีเท่าคุณ อยากวนกลับหวนคืนกลับมา หรือเขาวนๆไปไปกลับกับคุณมาแล้ว ไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานการกลับมาถือความรู้สึกของตัวของเราเองไว้ หรือเขาคิดถึงวันที่คุณเคยดูแลเขาเคยห่วงใยเขาเคยดูแลทุกๆอย่าง คอยเตือนเขาคอยบอกเขาคอยสร้างอนาคตด้วยกันและกันก็ได้ การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้แก่กันและกันนะมีไพ่พลังงานของ King of Pentacles นะอาจที่จะเป็นพลังงานของฝ่ายเขาเขาอาจที่จะคิดถึง วันเวลาที่เคยร่วมสร้างร่วมเป็นคู่กันเอาใจใส่กันและกันความอ่อนโยนที่มีให้แก่กันและกันนะเป็นพลังงานความนิ่งความเงียบตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในความรู้สึกของเขามีไพ่ของ5เหรียญเข้ามานะในความรู้สึกตอนเนี้ยจากสิ่งที่เขาไม่เคยสนใจในวันเวลาที่คุณดูแลเขาในวันเวลาที่คุณห่วงใยเขา ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จะเดินตามหาความรู้สึกของเขาเองซะมากกว่าแล้วก็ได้ในวันเวลาที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราหยุดเดินไขว่คว้าตามใครสักคน เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีการสิ่งดีๆที่เคยมอบให้สิ่งดีๆที่เคยเอาใจใส่เป็นไพ่พลังงานของเดอะมูนความคิดถึงในตัวตนของเขาก็ได้นะ เขาอาจที่เป็นฝ่ายคิดถึงคิด ทบทวนบางสิ่งบางอย่าง สับสนในความรู้สึกของเขาเสียใจและผิดหวังในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราต้องมีบาดแผลกันและกัน กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณเรื่องมือที่3ก็ได้นะ เป็นพลังงานของ3ถ้วยกับ3ดาบนะผิดหวังกับความรักที่ทำให้ความรักของเราต้องเลิกราจบกันออกมาในตอนเนี้ยมีพลังงานการที่เรามีกำแพงในความรู้สึกอยู่ก็ได้นะกำแพงที่เขาอาจที่จะอยากที่จะติดต่อกลับมาพูดกลับเข้ามาคุยวนกลับหวนคืนในความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งแต่มันเหมือนมีต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบกันไปต่างฝ่ายต่างไม่ทักกันเข้ามาก็ได้นะหรือต่างฝ่ายต่างบล็อกต่างฝ่ายต่างมีกำแพงในความรู้สึกซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะมีไพ่พลังงานการที่เราอาจที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองเข้มแข็งในความรู้สึกในตัวของเราเองตอนนี้ก็ได้นะครับ ของคุณนะมีพลังงานการที่ คนที่จะคิดได้ในวันหนึ่งในวันเวลาที่ขาดคุณไปหรือเขาไปผิดหวังหรือเสียใจในความรู้สึกที่เขาไปดูแลใครห่วงใยใครแล้วตอนเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับคนที่ ผิดหวังในความรู้สึกตอนเนี้ยเป็นคนที่ผิดหวังกับการกระทำของเขานะมีไพ่พลังงานของ Knight of Wands การเดินทางความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองในความพยายามที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะดูถึงความทุ่มเทของเขาความเอาใจใส่ของเขาความตั้งใจของเขาก็ได้หรือตอนเนี้ย ในความคิดของเขาเขาอาจจะมีพลังงานการแบกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆของเขาก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานการที่ นะเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขาโดดเดี่ยวและอ้างว้างในความรู้สึกในวันเวลาที่ขาดคนที่เคยเอาใจใส่ขาดคนที่เคยห่วงใยและคนที่เคยดูแลเขาไปก็ได้9เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของตัวตนของคุณตอนนี้เขาอาจที่จะแอบมองมาแอบสืบมาตอนนี้คุณสดใสขึ้นตอนนี้คุณมีความร่าเริงขึ้นตอนนี้คุณมีพลังงานการที่มีคนที่อาจที่จะเข้ามาคบอาจที่จะเข้ามาพูดอาจที่จะเข้ามาคุยแต่ความรู้สึกของคุณยังมีพลังงานความผิดหวังในความรู้สึกลึกๆของคุณอยู่ก็ได้นะ ความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความที่เรามีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง การดูแลและการเอาใจใส่ตัวเอง การเป็นอิสระในความรู้สึกในตัวของคุณอยู่ก็ได้นะครับของคุณนะ มีพลังงานการที่เขาอาจที่เป็นฝ่ายเสียใจในความรู้สึกที่ทำให้พลาดโอกาสดีๆที่ได้อยู่กับคุณไป เราเคยเรียนรู้กัน เราเคยสร้างอนาคตกัน เราเคยวางแบบแผนและเป้าหมายอนาคตกันละกันนะครับ เป็นพลังงานการที่เราแตกหักกันออกมา ฝ่ายเขาซะมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายที่ รู้สึกว่าตอนนี้เขาอาจที่เป็นฝ่ายคิดว่ากับสิ่งที่เขาทำให้ถ้วยของเราพังทำให้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันแตกกันออกมา เราจะต่อกันติดไหม เราจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันได้อีกไหม ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่คิดเยอะคิดมากในความรู้สึกของเขาอยู่นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะขอดูพลังงาน ตัวตนของเขานิดนึงนะครับ มีพลังงานของสามไม้เท้า นะเขาอาจที่จะวางแบบแผนวางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ กลับเข้ามาพูดกลับเข้ามาคุย หรือการที่ตอนนี้เขาอาจจะมีการวางแบบแผน เป้าหมายให้กับอนาคตของเขาเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ Eight of ครับ การเริ่มต้นความรักใหม่ หรือมีพลังงานการที่ การเริ่มต้นในตัวของเขา โอกาส ต่างๆ ที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นหนึ่งคือการเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีไพ่พลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม และก็มีพลังงานของการที่มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎ เป็นทหารตำรวจได้นะเป็นพลังงานการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะครับ มีไพ่ของ The Chariot เนี่ยที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ ดูสถานการณ์ตอนนี้ของเขาหรือเขาอดทนกับสิ่งที่ผ่านมานะเป็นพลังงานความที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าโอกาสครั้งเนี้ยที่คุณจะให้กับเขาอะ ในโอกาสที่ให้ไปเนี่ยเขาจะ ไขว่คว้าโอกาสที่ให้กับ ที่คุณจะให้เขาหรือเปล่านะมีพลังงานความเจ็บความผิดหวังความอึดอัดในตัวของเขาเขากลัวนะเขากลัวกับคุณที่ไม่ให้ โอกาสกับเขาก็ได้นะครับอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งถ้วยคิงถือถ้วยนะครับราชาแห่งสายน้ำเป็นคนที่อาจที่จะกลับเข้ามาง้อขออ้อนวอนคุณขอร้องคุณมีพลังงานการที่เหมือนเขาจะเป็นคนที่ เอาใจคุณในช่วงนี้ก็ได้นะการกลับมาขอโอกาสการง้อ ตอนนี้เขาอาจจะที่เป็นฝ่ายที่มาขอโอกาสต่างๆกับคุณนะครับมีไพ่พลังงานการที่9ถ้วยนะเป็นพลังงานความไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มซึ่งกันและกันเขาอาจที่จะไปตอนนี้เขาในความรู้สึกของเขาอะ ที่ไปคบกับใครอะมันเหมือนเขาไม่ได้เติมเต็มในความรู้สึกในหัวใจที่วันเวลาที่ขาดคุณไปในขาดคนที่เคยห่วงใยเขาขาดคนที่เคยดูแลขาดวันเวลาที่เราเคยเป็นคู่กันต่างฝ่ายต่างมองตาและรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน ต่างฝ่ายต่างคือการที่เราเอาใจใส่และดูแลพร้อมที่จะก้าวจับมือเคียงข้างกันไปนะวันนี้เขาเป็นฝ่ายที่คิดถึงนะคิดถึงวันที่เราเคยสร้างอนาคตวันเวลาที่เราเคยเป็น10เหรียญด้วยกันวันเวลาที่เราเคยก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันก็ได้นะมีไพ่พลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปมีพลังงานความรู้สึกที่เสียใจในความรู้สึก นะเป็นฝ่ายเขาที่มีพลังงานความสิบดาบการจมกับความทุกข์ความเศร้าและความเสียใจในความรู้สึกช่วงนี้ของเขาก็ได้ นะแต่เขาอาจที่จะไม่ได้แสดงออกในความรู้สึก ในตอนใน สิ่งที่เขาแสดงออกก็ได้ความเข้มแข็งของเขาเขาอาจที่จะมีพลังงานการปกปิดในความรู้สึกลึกๆในตัวของเขาเขาเป็นฝ่ายที่เสียใจนะเสียใจและผิดหวังกับต่างๆแต่เหมือนเขา มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะไม่อยากที่จะบอกคุณไม่อยากที่กลับเข้ามาบอกคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือมีพลังงานการที่เขามีเป็นพลังงานคิง ช่วงนี้เขาอาจที่จะงานเยอะงานมาก นะขาดวันเวลาดีๆที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันไปในวันเวลาที่เขาไม่ได้สนใจคุณในวันเวลาที่เขาไม่ได้แคร์คุณเป็นไพ่พลังงานของไพ่ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้เคยวางแบบแผนและเป้าหมายในชีวิตของตัวของเขาก็ได้แต่ตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่ หลุดออกมา หมดเป้าหมายในชีวิตของเขาวันเวลาที่ไม่มีคนที่เคยดูแลเขาคอยห่วงใยเขา คอยทำเพื่อเขาก็ได้ในวันเนี้ยเขาอาจที่เป็นฝ่ายที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาส ต่างๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะโอกาสมีไว้ให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าในโอกาสหรือมีพลังงานของทางเลือกต่างๆในตัวของคุณแล้วก็ได้นะ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณหน่อยนะ ขอดูพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำให้กับตัวตนของคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป Random ในพลังงานหัวข้อนี้นะครับ เป็นพลังงานของ The Tower สิ่งที่พังไปแล้วสิ่งที่จบไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้สิ่งที่แตกหักพังไปนะครับมีไพ่พลังงานการที่มี8ดาบความอึดอัดความเครียดความกดดันช่วงนี้อาจที่จะต้องพลังงานแห่งการปลดปล่อยกับความรู้สึกต่างๆของเราไปนะครับเป็นพลังงานการที่เราจะกลับเข้ามาดูแลตัวของตัวเองการกลับเข้ามาเอาใจใส่ตัวเองเป็นพลังงานการที่เอาใจใส่และดูแลตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของ คนที่ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันนะเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะโดนเขาโกหกโดนเขาหลอกลวงในความรู้สึกตอนนี้มีความผิดหวังความเศร้าและความเสียใจต่างๆการดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวเองมีไพ่พลังงานของสองถ้วยเนี่ย คนที่รู้ค่าในสิ่งความรักที่เรามอบให้เราจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักหรือหยิบดีๆให้คนที่เราเคยเอาใจใส่ก็ได้นะหรือมีพลังงานของ คนที่ทำให้เราผิดหวังคนที่ทำให้เราเสียใจเขาอาจที่จะ มีความรู้สึกที่กดดันในความรู้สึกของเขาอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Queen of Swords ราชินีถือดาบราชินีแห่งความเข้มแข็งเป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งในตัวของคุณก็ได้นะมีพลังงานการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกที่ผ่านไปความเข้มแข็งความชัดเจนในความรู้สึกในตัวของตัวเราเองนะมีไพ่พลังงานการที่มี2ไม้เท้าทุกสิ่งทุกอย่างอาจที่จะวางแบบแผนการปล่อยถึงอนาคตการมองถึงอนาคตข้างหน้าของเราก็ได้นะครับขอโทษนะครับมีพลังงานของ2เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานความพยายามความประคับประคองการชั่งใจในความรู้สึกของตัวของเราเองนะมีไพ่พลังงานของการที่ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเริ่มต้นที่ตัวของเราเองการที่เรามีความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองแล้วก็ได้นะครับ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญความเอาใจใส่การดูแลของคุณความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเองนะมีไพ่พลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นชาวธนูลัคนาธนูความยังมีเยื่อใยยังตัดกันไม่ขาดยังตัดกับความรู้สึกเก่าๆยังตัดกับความรู้สึกเดิมๆไม่ขาดคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปเรารอคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆนะครับมีไพ่พลังงานของการที่มี Knight of Pentacles นะเป็นพลังงานของการที่มีการที่เรานิ่งอยู่ในสถานการณ์การดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งหรือเราวางแบบแผนและเป้าหมายให้กับอนาคตของตัวเราเองนะครับเป็นพลังงานของ King ถือถ้วย นะช่วงนี้อาจจะมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเราอาจจะถือความรู้สึกมีพลังงานการที่ มีคนที่เข้ามาคอยดูแลและเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นพลังงานของ King กับ Queen นะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Magician ช่วงนี้ชาวธาตุ ช่วงนี้พลังงานของคุณอาจที่จะมีพลังงานการที่มีการริเริ่มใหม่ๆริเริ่มโอกาสใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองหรือการเรียนรู้ รอบๆตัวของคุณหรือการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในตัวของคุณก็ได้นะครับหรือมีพลังงานการที่ มีการดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวของเราเองก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้นะอาจที่จะเป็นพลังงานการที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันหรือมีคนที่เข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยคุณจะดูถึงความเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเป็นคนที่เท่าเทียมซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของ คิงถือเหรียญ นะมีไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสการดูแลตัวของคุณการเอาใจใส่ของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วคุณพร้อมที่จะเกื้อหนุนเกื้อกูลกับคนที่คุณรักนะครับมีพลังงานการที่ ดูแลและการเอาใจใส่ตัวเองนะก็ได้นะการพบเจอ โอกาสต่างๆเนี่ยคุณจะได้พบเจอคนที่เข้ามาคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยค้ำจุนซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานการที่เราอาจที่จะเป็นไพ่แห่งการที่มีคู่กันและกันคนที่เป็นคู่กันและกันจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมีพลังงานการพบเจอคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของคนคนหนึ่ง ที่ทำให้เราผิดหวังที่ทำให้เราเสียใจในความรักในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้นะ ของคุณนะครับเป็นพลังงานการแรนดอมในหัวข้อ ใจลึกๆเขาตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เขาคิดยังไงกับคุณหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ กับช่องหมอโต๊ดด้วยนะครับสวัสดีนะครับ